สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับพศ 2565 นะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด0กับ7นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ0ก็จะมี 01 นะครับ 02 03 แล้วก็ 09 นะครับสำหรับ 7 ก็จะมี 07 71 74 แล้วก็ 79 นะครับ สำหรับ 3 ตัวนะครับก็จะมี 107 575 179 377 แล้วก็ 157 นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันให้ 4 คู่นะครับเมื่อวานก็เข้า 99 อยู่นะครับ ก็จะกันให้ 00 77 55 66 นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับพศ 2566 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ